รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไง จะขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆ เพราะรักจริงๆ เธอคงไม่ว่ากัน แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันไม่เจียม เมื่อคำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆ เพราะรักจริงๆ เธอคงไม่ว่ากัน ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรั ก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Facebook อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่และท่านผู้ฟังรายการอำเภอแม่แตงเรดิโอออนไลน์ของเรานะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับชั่วโมงเพลงฟังสบายๆนะครับทริปนี้เป็นทริปที่ 16 นะฮะเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในห่วงเวลาวันหยุด เทศกาลวันแม่แห่งชาติประจำปี 2557 ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับในห่วงเวลาของวันหยุดนะฮะ ขอให้เดินทาง กลับไปเยี่ยม แม่และพ่อโดยสวัสดิภาพนะฮะสำหรับผู้ที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ และในส่วนของ Facebook อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เพจอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่และเพจอำเภอแม่แตงเรดิโอออนไลน์นะฮะขอเป็นส่วนหนึ่งในการ ร่วมบอกรักแม่นะฮะในช่วงเทศกาลวันแม่แห่งชาติ เข้าไปพิมพ์ข้อความบอกรักแม่ได้นะครับที่หน้าเว็บเพจของอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ทั้ง3เว็บเพจนะครับ ก็มีเรื่องราวต่างๆที่จะบอกรักแม่ ใน ห่วงของเทศกาลวันแม่แห่งชาติก็เชิญเลยครับ สามารถที่จะเข้าไปโพสต์ข้อความ ต่างๆ ตามใจท่านเลยฮะเข้าไปเลยฮะใน เว็บเพจอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับ สำหรับผลงานเพลงต่อไปของทางรายการนะฮะ จาก โปเตโต้ฮะในผลงานเพลงที่ชื่อว่ารักเธอไปทุกวัน ไปฟังพร้อมกันเลยครับ
แต่ฉันรักเธอ หมดทั้งหัวใจ